กินข้าวแลงจ้ากินข้าวแลง ทอดหมู ทอดไก่กันยัง อันนี้ตำบักแตงนี่ กินทอดหมูกับตำบักแตงจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วร้อนๆนี่ข้าวเหนียวก็ได้ โอ้ยอัน นี่ก็สมามั่วแท้ เช็ดกล้องจักบาทเนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ย มันมั่ว ลืมเช็ดกล้อง กินบาทนี่ ตำบักแตงจ้ะพี่น้อง ตำบักแตงก็แซ่บคือ เก่า แซ่บคือกันไปตำบักแตงก็ล่ะ ทอดกระดูกหมู เนื้อมันก็บ่เอาเอาแต่นั่นมันเอาแต่กระดูกมัน จ้ำน้ำมันจ้ะ <laughs> จ้ำน้ำจ้ำแกง แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่ ทอดกระดูกหมูนัว พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน กินอยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่บ่ทันมา